โดยสาก
อืม
เอาคันสากแล้วเทื่อหน้ามันสิบ่หมดคืนหรอ
บ่เฮารถเฮาบ่แล่นดิ รถเฮาบ่แล่นแล้วมันบ่ติด คันรถเฮาแล่นแล้วก็
ตาย ตายแล้วนี่ คันข่อยไปจอดไว้ประมาณ3มื้อเด้ <laughs> ราคาถูกต้องประมาณนี้แหละทุกคน คืนแล้วปะนี่
เดียว
เย็นดีอยู่เนี่ย ปกติราคาประมาณนี้บ่ค่อยมีแอร์ทุกคนรถแบบนี้นะเด้ สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะ ตอนนี้มีโต้ยแม่แล้วก็พ่อพากันไป เบิ่งรถที่ว่า ส่วนหลายรถวัยรุ่นเดี๋ยวนี้นี่เขาต้องแบบว่า CBR R15 รถบิ๊กไบค์เนาะคันสิว่าเนาะ <laughs> แต่สำหรับตัวนี่มันต้อง รถแบบเอาไว้ไป เฮ็ดแบบว่าให้มันช่วยเหลือมันเฮ็ดมันช่วยเหลือได้นะเพราะว่าไปตั้งนั้นตั้งนี่นะก็เลยว่าเลือกรถที่มีกระบะเนาะแต่ว่ารถที่ตัวที่ไปซื้อนี่ก็รถมือสองทุกคนรถมือหนึ่งคือสิแบบว่าเสียงบหลายเกินไปเราต้องพยายาม
สวน
save งบเพราะว่ารถนี่สำคัญบ่มันสำคัญทุกคน เพราะว่าสิเที่ยวไปนั่นไปนี่นะสิเที่ยวไปสวนอย่างประมาณนี้นะต้องได้ญาติแย่งรถกันไปก็คือ มันบ่มีรถไปนะรถบ่มีรถเที่ยวนะอ้ายก็ ธรรมดาไปสวนเมื่อกี้นี่ละแม่นธรรมดาอ้ายต้องเอาไปเนาะแต่ว่าเมื่อกี้นี่ เขาญาติรถอ้ายมาเนาะแล้วก็อ้ายให้แฟนมารับอย่างประมาณนี้มันเลยแบบว่ายุ่งยากเกินไป ก็เลยว่า จังได๋ก็ รถรุ่นใดนี่แบบนี้นี่ถ่ายเบิ่งดู กินกองไปเบิ่งโอ้ก็แวบเลย เบิ่งแม่เบิ่ง
อื
นี่ประมาณนี้เนาะ
ม
ก็วึบแถวึบมา
<laughs> เอากับบ่ทันมัน
ประมาณนี้แหละเนาะรถรุ่นใดเนาะมากินมาวันนี้
นี่
ปินกองไหลเขาก็ไหลเต้าปินไว้พด แบบว่ารถแบบนี้นี่มันที่สามารถตั้งได้หลายอย่างเวลาสมมุติผลผลิตทั้งออกได้แบบ หลายนะเขาต้องได้ใช้รถแบบนี้ขนเพื่อแบบ ขนไปขายในตลาดอย่างประมาณนี้คันว่าบ่ได้ซื้อมื้อใดมื้อหนึงก็ต้องได้ซื้อคือเก่าตัวเลยตัดสินใจคิดซื้อแต่เดี๋ยวนี้ซะเพื่อสิบ่ได้ญาติแย่งรถกันแล้วก็ เพื่อความสะดวกสบายเนาะในการขนส่งหรือว่าไปหัวไปสวนเนาะ
เพื่อความสะดวกในการ เวลาไปสวน
เอามื้อนี้ก็สิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันว่ารถ มันโอเคบ่แต่ว่านี่เป้าหมายนี่ตัวรู้สึกว่ามักรถคันนี้ มักแล้วเนาะก็เลยว่าสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันว่า มันสิเป็นประมาณใดเป็นตาเอาบ่ที่จริงก็รถบ่ฮอดแสนบาทซ้ำทุกคนประมาณ 80,000 90,000 บาทนี่แหละคันสิว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ ถึกอยู่ประมาณ30กว่าล้านเนาะแต่ว่าสิให้แม่ไปต่อเขาเจ้าเอื้อนนี่37ล้านบ่ฮู้ว่าสิลดได้เท่าใด แต่ว่าที่แน่ๆนี่ลดได้อยู่แล้ว 100% แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิลดได้เท่าใดซื่อๆเนาะ นี่เนาะตอนนี้นี่เฮาก็อยู่ที่ ถนนก็คือถนนตันมิไซเนาะคันสิเว้า บางทีให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันบางทีทุกคนอาจสิคิดฮอดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตันมิไซมันก็เปลี่ยนไปหลายแล้วเนาะเพราะว่าคนลาวไปอยู่ต่างประเทศก็หลาย ตันมิไซนี่สิติดกับดงโดกทุกคน แล้วเลี้ยวซ้ายไปก็สิไปทางห้วยหงส์นะบางทีหลายๆคนก็น่าจะพอฮู้เนาะคันว่าผู้คนที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นี่เนาะ นี่เป็นถนนเส้นหลักก็คือถนนติดกับดงโดกไป
4 โมง 5โมงจึงนี่
คันไปทางหลังก็สิไปนะ
รถติด
มอซอเนาะทุกคนเป็นอันนั้นมอซอแต่ว่าช่วงนี้เป็น 4-5 โมงกับช่วงรถติดนั่นแหละเนาะ ช่วง ที่เขาเจ้าเลิกการแล้วก็ช่วงที่เขาเจ้าไปการรถจะติดแบบนี้เนาะ แต่ว่าพออยู่รถคันนั้นเด้อทุกคนเด้อต้องเอารถคันนี้ไปต้องเอารถคันข้างหลังไปส่งอ้ายทุกคนรถที่เฮาใส่ไปสวนนั่นนะต้องเอาไปส่งอ้ายอยู่ที่ห้านแล้วเฮาก็สิขี่รถคันนี้ไปนำกันที่แหละมันเลยแบบว่ามันญาติแย่งเกินไปหั้นนะมันเลยแบบว่าจังไดมันก็ต้องได้ซื้อละก็เลยตัดสินใจสิไปซื้อเนาะ อ่ะจังไดก็ไปติดตามรับชมกันต่อไป ไปโดย นี่เนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนของเพิ่นละ รถคันที่เฮาสิมาเบิ่งก็คือรถคันเขียวนี่ หากว่าเฮ็ดสีใหม่อ่ะ
สี่ประตูบ่เอาบ่
<laughs> เท่าใดหั่น
60
โอ้โห อันนี้ดิ อัน โอ้เฮ็ดอันนี้ใหม่อ่ะ
เออให้เขาอัน เฮ็ดสี่ไม้
เอาเฮ็ดสีใหม่เนาะ
โอ้อันน่ะรถแต่ปี95พุ่นเนาะมันได้จักปีละ บ่เฮ็ดสี่มันก็
รถปี95ว่ะ
ปี95แอร์เออเย็นหมดนี่น่ะ
แก่อยู่นี่เหรอไปจับมึงดู
เออ เย็นหมดแอร์น่ะ
เย็น หนาวอยู่ว่ะเย็น
โอ้จนหนาวพุ่นแหล้ว
ธรรมดาติ
ซัมรีโวพุ่นแหล้ว
พุ่นน่ะ
เอาแท้ได้บ่แม่นว่าลิ้นนะ
สร้างว่าแท้ <laughs>
ซัมรีโวพุ่นนะ
เบรกมือหยังก็ดีว่ะ
เบรกมือก็อยู่
เพิ่น สร้างสิว่าก็รีโนเวตใหม่เนาะ
รถอันนี้มันเฮาติดเฮาต้องได้เข้าหัวรถมันได้นะ
อันนี้ก็เฮ็ดสีใหม่ให้กัน นี่ก็สีใหม่
เข้าหัวแล้วมันดังแต๊กที่เราจะสตาร์ทใหม่
เผาหัวแบบใด
นี่ เอาหม้อไฟว่ะ
เอาดีเด้
หม้อไฟ หม้อไฟ
<laughs> บ่แม่นแล้วนะนี่ เพิ่นว่าบึ้มเอาบึ้มเอาว่าซั่น
บ่ได้ติด สะสองมือสามมือแล้วนะ เดี๋ยวเอาหม้อไฟซื้อ ไม่ยากหรอกอันนี้หม้อไฟ
<laughs> รถคันนี้แปลงใหม่วะนี่ คันขาวนี่
เปลี่ยน ได้ซากมันนั่นเอาที่เอากดได้ซากไปแปลง เดี๋ยวเอาไปเอาหม้อไฟรถวีโก้
ล็อกไว้ อันนี้เป็นรถ4ประตูเนาะทุกคน โอ้ยเพิ่นเฮ็ดสร้างเอง
เบิ่ง
60 ล้านแม่ แต่รถคันสีเขียวนี่2คัน บ่แม่นแล้วล่ะกระเติงกระเติงบ่นี่ขายนาแท้
ไปซื้ออันที่ศูนย์ดีกว่า
ซื้อหยัง
7,000 6,000
เดี๋ยวเอาหม้อสากเดียว
<laughs> โอ้บ่ได้จ้ะไปจอดอยู่เฮือน2มื้อได้สากบ่สากอยู่
พอเดียวได้
อันนี้เป็นยัง
<laughs>
เป็นงม
บ่ได้นะนี่ <laughs> นั่นเลย เฮงแล้วนี่
ก๋วยเตี๋ยวสักก๋วยเตี๋ยว
ได้ดีเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวสักก๋วยเตี๋ยว
โดยสาก เอาคันสากแล้วเทื่อหน้ามันสิบ่หมดคืนว่ะ
บ่เฮารถเฮาบ่แล่นดิ รถเฮาบ่แล่นแล้วมันบ่ติด คันรถเฮาแล่นแล้วก็
ตาย ตายแล้วนี่ คันข่อยไปจอดไว้ประมาณ3มื้อเด้
รถนี่มันบ่มีผู้ขี่นะ
<laughs>
มันบ่มีผู้ขี่บ่นะเฮาจอดไว้เดี๋ยวมันโดนแล้วมันหม้อไฟ
ตอบโดย มึงว่าอันรถผู้เฒ่าหั่นดิ
มื้ออื่นเพิ่นมาฮอดเพิ่นว่ามื้ออื่นเช้าเพิ่นว่า
ทาเบิ่งก่อน
ท่าเบิ่งก็ท่าเบิ่ง
เออก็เบิ่งหลายคันเบิ่ง มักคันใดก็เอา เนาะ
อืม
บ่เดียวสักบ่เดียว
ต้องได้สากหม้อไฟกันเพิ่นว่า
แต่ว่ารถอันนี้มีแอร์หายากนะ
นี่เพิ่น สากไฟก่อนเพิ่นว่า <laughs> แม่นอยู่
เอามัน
<laughs> ราคาถูกต้องประมาณนี้แหละทุกคน คือแล้วบัดนี้
เดียว
แต่ว่าเสียงมันนิ่มอยู่เด้
ดีจับมัน
ทุกคนมาฟังเสียงจักก่อนเนาะ มีแอร์อีก ไฟเลี้ยวไฟอย่างดีหมดเลยเนาะ
ดีเบิด ต่อทางนี่นะนิดเดียว เลี้ยวขวา
ไฟตารถเด้ หงมากอยู่เนาะ
ได้เบิด
มันขึ้นไปไหนไฟตารถ
ฮะ อาลีมึงบอก
บ่ฮงตาลีฮง
ตาใหญ่
ตาใหญ่ฮง
ตาสูง
ตาสูงคือได้แต่เบื้องเดียว
ตาตั้มฮะ
ตาสูงได้เบื้องเดียว
ตามันรอดมันขาด ได้ไหม
<laughs> โดย
โอ้ยซื้อซ้ายหลอดเดียวนั่นน่ะ
นั่นนะ
ธรรมดาเลยรถอันนี้นะ
<laughs> มันสิคืออยู่ว่าทุกคน นี่
เขานั่งเบิ่งแม่แอร์เย็นบ่เปิดให้เบิ่งแล้วน่ะ
เปิดให้เบิ่งอีก
เออ เฮ้ย
โอ้แอร์เย็นอยู่เลยทุกคน เย็นดีอยู่แอร์ ไฟอันนี้ก็ถือว่า โอเคอยู่เนาะ มันใส่ได้ เย็นดีอยู่เนี่ย ปกติราคาประมาณนี้บ่ค่อยมีแอร์ทุกคนรถแบบนี้นะเด้ ทางในที่เป็นประมาณนี้แต่ว่าทางในอยากเปื้อนๆนิดนึงเพราะว่า ท่านที่ว่ากับเป็นอ้ายของตัวทุกคนคันนี้นะเซียวของต้อมมาเลยเพราะ รถคันนี้รถปี95 <laughs> ตัวเกิด99เนาะ <laughs> อ้ายของตัวอีก ไอ้เขียว <laughs> เอ้า อย่าบอกมันเขียวเราไอ้เขียวเพราะว่ารถสีเขียวเนาะ เฮ้ยยังไง
อ๋อเบิ่งจักเลย
เออนั่งอยู่
แหมบ่มีออกอายนะ เอ้ยจักก็ไม่มี ถ้าธรรมดาจักลมนี่มันควันมันออกจะออกอายออกทอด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 เลย อันนี้มันมีอายมันมีควันเลยนะ ความมันดีนะ ความมันเงียบอะนะ บอก
อันเปลี่ยนที่ได้เปลี่ยนอย่างแน่นี่
มีแต่ได้ซาก แปลงได้ซากแล้วบ่ได้เปลี่ยนดอก มีแต่ได้ซาก
เอาเจ้า แปลงนี้เสร็จแล้ววันนี้
โอ้ยหานไฟ หานแล่นไฟยังที่อึดอย่าง หานเดินไฟหานบักหลาย
รถนี่เนาะทุกคนตอนนี้ตัวมาฮับอ้ายของตัวนี้ละนี่ ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นแปลงแล้วเพิ่นว่า สุดก่อนมื้อวานนี้ตัวมาก็คือว่ามันสตาร์ทบ่ติดเนาะย้อนว่าไดสากมัน เปื้อนเพิ่นว่าล่ะเมื่อวานนี้คิดว่ามันไดสากมันบ่ฮับสากก็เลยว่า ปะไว้ก่อนบ่เอาเทื่อแล้วมื้อนี้เพิ่นว่า เพิ่นอนามัยไดสากแล้วเป็นเพราะเป็นย้อนไดสากได้รับสากมันเปื้อนก็เลยว่ามันบ่รับสากดีแล้วเดี๋ยวนี้นี่เพิ่นเฮามาใหม่แล้วเพิ่นว่าสตาร์ทติดบัดเดียวเดียวแล้วเฮาก็เลยว่าเปลี่ยนเฮาก็เลยมาเอาเนาะ มื้อนี้ก็มารับอ้าย ผู้ว่า ประมาณปี95 94 95ตัวเกิดปี99เนาะแสดงว่าอ้ายตัวแล้วนะ <laughs> ไอ้เขียว <laughs> เดี๋ยวมาหาเพิ่นก่อนเพราะว่าเฮาบ่ได้นัดเพิ่นเลย
ซากกับไรสตาร์ทไปแปลง
เบิ่มๆแล้ววะ
ฮะ
เบิ่มๆแล้ววะ
เบิ่มแท้อัน
<laughs>
ได้ซากหันบัวอันบ่เป็นหยังแล้วอัน ได้สตาร์ทมันเปื้อนเด้
อ๋อ เอาลองมาดูมันสิเบิ่มบ่
มันเปื้อน เบิด200,000เบิ่มแท
เอาเจ้าคือว่าอนามัยซื่อๆ
้ ฮะ
เจ้าคือว่าอนามัยซื่อๆ
กับอนามัยก่ออันได้สตาร์ทน่ะ
<laughs>
เบิ่มเลยนะ
เอาคือว่ามันบ่ถามมันดีดก็ได้บ่แม่นวะ
มาดีก็ได้
เอออันนี้คืออยู่วันนี้นะ
เออ เอาได้สตาร์ทมันเปื้อน
อืม
มาแล้วก็มาเข้ามาอันนั้นแล้วค่อยก็ล้างจากล้างอย่างเอ็ดไฟไหม้ให้
โอเคไป
เออเขาไม่ไหม้เลย แอร์ก็เย็นคือเก่า
อืม เย็นแล้วเนาะมาเมื่อวานนี้เย็นมามื้อนี้บ่เย็นข้อยก็บ่เอาละ
เออ เปิดแอร์คือค่อยว่าแหละยัดนี้
เนาะ
แอร์กระดังคือเก่า
แต่ก็ดังคือเก่า ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อ้ายของตัวเขาเจ้าเฮ็ดสีใหม่มันเลยแบบ งามสีมันงาม แต่ว่าราคาบ่ฮอดแสนซ้ำ ตัวก็เลยว่าโอเคมันก็โอเคอยู่ไปหัวไปสวนเนาะ4 5 6 7อีกอย่างรถอันนี้มัน7ขอแต่ว่าอยู่ไทยมันคือสิบ่มีเนาะเพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นรถโคลาวรถผลิตมาแต่ เกาหลี มาแต่สเกาหลีแล้วก็มาขายอยู่ลาวต่อ เป็นโซพลังเนาะ
เป็นหยังผมเป็นหยัง
ไปเลย โอเคมือนี้เป็นมือที่สองเนาะเท่าที่เราสิมาเอาไว้นี่เลย ขี่มานี่แม่ ไหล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  <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดจังได๋หั่นเพิ่นสิเอาโอ้เพิ่นสิให้เอารถจักรไปไว้หั่นติบ่เอาไปขึ้นบ่ทันติบ่เพราะว่าบ่นี้มันเป็นโนนเนาะ คิดว่าน่าจะ เป็นอันนี้
เบิ่งเลย
ฮะ นะเพิ่นโซอีกละเพิ่นโซอีกละ โอเค
เอาเขาเมื่อวานนี้มันใดมันอืดได้เนาะเฮ็ดอะไรก็บ่ได้ เขามามั่งมานั่นล่ะ
บ่อืดเลยติมื้อนี้
บ่อืดละ
<laughs> ก็โอเคเลยทุกคนเพิ่นอนามัยให้สะอาดดีนะ
มาล้างมานั้นให้ใหม่เบิด
ปีเท่าไหร่ก็เจ้าว่านะ
ฮะ
ปีเท่าไหร่ก็รถนี่
ปี95
95
เออ94 95
อ้ายข่อยอีกได้นี่
ฮะ
อ้ายข่อยอีกได้นี่
อะไร
รถคันนี้นะอ้ายข่อยอีก
เออแม่นให้ละ
<laughs> ข่อยเกิดปี99อ้ายข่อย
เด็กจากพักกะล้างพักไม้อะไรบ่
อ้าย4 ปี
เนี่ยพลังอัดฉีดให้บักมันไหม้เลย
ไม่แล้วมันบ่
ไหม้เลยแล้วถ้าอัดฉีดทั้งให้เนี่ยนี่ชุมน้ำ
อ๋อ
เพื่อนเนาะ
เอาอัดซีดแล้วมันจีดใส่นี่เลยก็ได้บ่ปีนี้ไข่นี่ไข่ยังไง
นี่ นี่บอกนี่
อ๋อมีตัวเกาะเนาะ
นี่ แล้วก็นี่เด้
ข่อยบ่ฮู้เลยกับรถเรื่องพวกนี้เพราะว่า บ่เคยขี่รถอันนี้
อันนี้ก็ดึงไปเนาะ
โอเค
ล็อกนี่ อันเฮาสินะ
ปิดก่อนซะเดี๋ยวน้ำมันบ่พอไปฮอดปั๊มติบ่
พ่อแท้ อันน่ะโลกเมื่อนี้โลกก็ขี่ไป ล้างแล้วโลกขี่ไปตีไก่อยู่อันนั้นมันใส่100,000
อ๋อดีแล้วซะนะ
ใส่100,000เมื่อวานนี้นะ มือเช้านี่นะ
ใส่ไปตีไก่
แล้วหลังจากอันค่อยถ่ายรูปให้พอดีอันลูกชายล้างแล้วพอดีค่อยก็มาล้างจักเลย แล้วอันลูกชายไปเบิ่งเขาอายฮักเขาตีไก่แล้วมันก็ขี่มา
ปิดก่อนไหม ไปเอาซาไป
<laughs>
มาเอาแท้แล้วได้ป่ะนี่
เอาไปค้ำไปคูณซะเนาะ
<coughs> มาเอาเอกสารมาเลย
เออ
ข่อยสิออกไปแล้วข่อยสิกลับเลยเพราะว่ามันมืดละ
เอารถขึ้นกันบ่
เอาขึ้นกันวะ
เอาขึ้นมาที่แม่
<coughs> ไปซะนะ
นี่ค่อยเอามาบนนี้นะบน
โดยเดี๋ยวเอารถไป นี่เนาะเอาสมเซียวขึ้นหลังรถ เอาไปนี่ อีกแป๊บเดียวสตาร์ทบ่ได้บ่คือได้ป่ะนี่
โอ้ บ่มีคำว่าสตาร์ทบ่ได้เลยรถนี่นะ
มีแต่คำว่าเอาไปแบ่งเอาไปศูนย์ประเดียวมันบ่
บ่
<laughs>
มีคำว่านั้นเลยเขาเอาทั้งสองอย่างนะไปเช็ค เอาทั้งสองอัน สองอย่างทั้งไดสากทั้งอัน ไดสตาร์ทไปเลยนะ
แต่เขาเจ้าว่าจังไดเกาะ
ฮะ
เขาว่าจังได
บ่เป็นหยัง
เขาว่ามันเปื้อนซื่อๆ
มีมันเปื้อนไดสตาร์ทเปื้อน มันเปื้อนเนี่ยมันขี้สนิมแล้วบัดนี้อัน แบบมันนั่นนะ ถ่านบ่อยากเกาะนะมันเปื้อนนะ
พวก เข็มน้ำมันอหย่างขึ้นเบิดแม่นบ่เข็มความไวมีหยัง
สร้างไฟเลย ขึ้นแท้ขึ้นเบิด ความร้อนก็ขึ้นเบิด
เข็มความไวเข็มร้อน
ขึ้นเบิด
เข็มอหย่างก็ดีบ่เนาะ
เออเข็มความร้อนเข็มความไวได้เบิด เข็มความไวอะนะ กงเตอร์ฮะนะ
โดย
ไหน
เจ้าเฮ็ดมาเจ้าเป็นคนเฮ็ดว่าสีนี่หรือว่ามาแต่ผู้เก่า
อันไหน
สีรถนี่
สีรถนี่วะ สีรถนี่อันค่อยไปให้เขาล้างก่อนนี่
ล่างไหนแปลงสีเห็นที่
มันชั้นผู้ใหม่แบบนี้
แปลงสีเห็นที่
เออ
เจ้า
ผู้ใหม่แบบนี้คัน
เป็นคนเฮ็ดเนาะบ่แม่นว่านำผู้เก่าเนาะ
บ่ เจ้าก็เบิ่งดูมันใหม่ๆมันยังบ่ทันเติกจากบ่อนน่ะรถ
เลย
คัน
ที่เขาได้วันนี้รวม
ฮะ
คือเก่า
อันไหน
ราคา
ก็ขึ้นค่อยๆได้บ่แปลง 200,000
เอ้ยจะคือเจ้าเดียวว่า
200,000
เอาคันบ่แปลงเขาสิซื้อจังไดซั่น
<laughs>
เจ้าก็ต้องแปลงตัว
เออ
<laughs>
แต่ว่า
คันเจ้าคันมัน
ก็ยากแหละไปเอาไก่
แม่นแหล้วคันมันเพข่อยก็บ่สร้างสิซื้อแล้วแม่นบ่
เออ
<laughs> มันก็ต้องเงียบห้อย
ว่าตาว่ารถให้เจ้าไปแปลงให้ในเนาะ
ฮะ
อย่าเทาะว่าเอาโชคให้มันไปค้ำไปคูณเจ้าเนี่ยเนาะ
แม่น คันว่าไปสุดหน้าคันว่าอันใดมันเพข่อยก็ต้องได้แปลงอีก
เออ ให้มันไปค้ำไปคูณเจ้า
โดย
แม่นบ่
คำปูนแท้ซะ
เออ
เจ้าขี่จักปีรถคันนี้
รถนี่วะ
แม่น
บ่ฮอด บ่ฮอดปี
เจ้ามัดท่าได้คือว่าคักใช่ปะ
บ่มาให้เจ้ามาตรฐานเลยนะ
บ่วิธีเจ้ามัดท่านน่ะ เฮ็ดเป็นเกลียวเป็นเกลียวเป็นบ่วงนี่นะ
เออแบบเฮาอัน บ่นั้นเลย แบบบ่ให้อันบ่ ให้มันแก้ง่ายบ่ให้มันทักไปทักมานะบ่ให้มันแก้ยากนะ
โดย โดย
นี่ บ่ บัดนั้นแล้วก็มัดอันนี้เลยแก้จังซี่เลย เสื้อเก่านี่บักคักๆคนนี้เนี่ย
คักอยู่
เสื้ออันนี้มัดอยู่ดีสุด
ว่าคักว่ะ
คักแท้
เสือกรถ10 ล้อ
คัก
เสือกมัดผ้าบัดรถ10 ล้อ
เออ คักสุดเลย เดี๋ยว ไปนี่อีก บ่ให้เจ้าแปลงเลย
อันนั้นมันอันนั้นเนี่ยไว้ลงลุม เออลงลุม
บ่ค่อยเอาลงลุ่มอยู่แล้ว ครับอันนี้ เอาจะหาเจ้าดึงไว้ให้ได้มันสัญญาณ เออพัดไว้
มัดสร้างก็ได้บ่เสือกนี่
โอ้ มันรุ่นดีสุดระบบเสือกเจ้านี่นะ เสือกอันนี้นี่เพอๆอันเวลารถคานี่ทกใส่เอาดึงกันออกตรงบ่ขาดได้นี่แหละ เสือกตัวนี้นะ
ทบๆกันนะวะ
โอ้
เอาใส่อัน ตัวอันสากหม้อไฟจะคือสากไว้ตลอดให้ซั่น
อันนั้นค่อยสากใส่หน่วยนั้นนะนี่คันนั้นนี่
ที่จะสากไว้ในนี้ซะไว้ซั่นเนาะ
อันแล้วมันบ่ได้เขาก็ได้ไปซื้อใหม่ใส่
หน่วยนี้สากแล้ววะ
บ่ได้สากเลยนะหน่วยของเจ้านี่นะมันเป็นอะไร
<laughs> เอามันมืดเด้เมื่อวานนี่
เออ
ก็ต้องได้สากตัว <laughs> นี่เนาะเริ่มต้นจากพาไอ้เขียวมาเติมน้ำมันก่อนเลย เพราะว่าน้ำมันโคตรแห้งเลยบ่เหลือจักหน่อยพวงมาลัยทุกคนเบิ่งแม่บิดนะ โอ้โหบิดพวงมาลัยโคตรยากเลย <laughs> ราคาประมาณนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละทุกคนเอ้ยไปหัวไปสวนเงินบ่มี ซ้ำนี่ก็เป็นหนี้เขาพอแห้งละ เอาเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ตัวก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วแล้วก็อาบน้ำ แต่งตัว เกียมนอนเพราะว่ามื้อนี้ก็เมื่อยเมื่อยมื้ออื่นก็สิได้ออกไปสวนแต่เช้าๆเองเนาะ แล้วก็รถก็มีปัญหาทุกคนขี่รถมานี่ปัญหานะเฮ็ดให้หนักใจขนาด เพราะว่าเราว่าขีดอิหยังก็เข็มน้ำมันหั้นน่ะมัน เราว่ามันบ่เป็นหยังแต่ว่ามาฮอดแต่ว่าตัวไปเติมน้ำมัน200,000กีบ เข็มน้ำมันบ่ขึ้นเข็มน้ำมันมันตายทุกคนแต่ว่า พอเราโทรไปหาพ่อเพิ่นว่ามันเป็นนำฟิวส์ที่บอกเราว่าต้องไปเบิ่งฟิวส์มันก่อน แปลว่าช่วงเราอยู่นำเลาน่ะมันบ่เป็นหยังเราว่าซิ คันว่าอันนั้นกับตัวถังน้ำมันเนาะทุกคนมีปัญหาอยากติมีแต่3จุดพวงมาลัยหั้นน่ะคันว่าเวลาบิดน่ะมันสิ เร็วๆๆมันสิแบบบ่ จั่งใดมันบ่เข้าเกียร์นะแบบว่ามันบ่กึกหั้นน่ะ แต่ว่ามันก็เป็นปัญหาของรถเก่าเนาะ ก็บ่เป็นหยังอันนี้ก็พอรับได้เพราะว่าเราซื้อรถบ่แม่นน่าจะบ่แม่นมือสองประมาณมือสามมือสี่พู้นแหละเนาะ <laughs> แถมมาฮอดออกมาฮอดอีกเฮ็ดถูกตำรวจกักอีกเด้น่ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งซื่อๆแต่ว่าถูกตำรวจกักก็บ่ได้มีปัญหาหยังเนาะเพราะว่า รถเขาบอกว่าหาก็ซื้อเมื่อกี้นี่ <laughs> เมื่อกี้อีหลีพอออกมาแล้วก็ถูกกักพร้อมมันนะ <laughs> แหกหมานขนาดเนาะแล้วก็ตัวนี้ปัญหาใหญ่เลยก็คือถังน้ำมันมันรั่ว พอเพิ่นว่ามันน่าจะเป็นน้ำสายอิหยังนี่แหละเพราะว่าตอนอยู่มาแล้วก็บ่เป็นหยังอีละอันนี้ก็ได้ <laughs> เพราะว่าเราคัดหลายโพดติหรือว่าจั่งใดอิหยังประมาณนี้ ลาวว่าบ่เป็นหยัง คันว่าอันนั้นลูกบ่สบายใจ เดี๋ยวมื้ออื่นพ่อไปเบิ่งให้ ลาวว่า ลาวสิมาเบิ่งอยู่เฮือนนี่ให้อีกเนาะ เรื่องฟิวส์กับตัวถังน้ำมันนี่ ลาวว่ามันเป็นนำสายซุบอิหยังแนวนี้แหละ โต่ยก็บ่ฮู้กันเนาะ เพราะว่าบ่ฮู้เกี่ยวกับอิหยังเกี่ยวกับรถฮุนไดเลย มื้ออื่นนี่พ่อเพิ่นสิมาเบิ่งก็ถือว่าโอเคเนาะทุกคนเนาะ ลาวก็ยังมีความรับผิดชอบอยู่เนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละ มีแต่ฝากคนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โต่ยคลิปต่อไปเนาะ ขอขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเด้อที่ให้กันมาคอมเมนต์อีหยังตลอดเนาะ แล้วก็โต่ยก็พยายามตอบสุดความสามารถ โต่ยคิดว่าโต่ยก็น่าจะบ่บกพร่องเรื่องตอบคอมเมนต์นี่แหละเนาะ <laughs> อ่ะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า